<coughs> จะต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับผมท็อป ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Troll บาบาบาเกม ซึ่งในวันนี้ก็อยู่กับเกมในตำนานสมัยพี่แป้ง เออใช่มันตำนาน ใช่ แล้วเกมนี้ก็ ซึ่งเราจะเรียกตัวละครเอกตัวนี้ว่าบะจิมมี่นะ ซึ่งก็มีพวกเกมประหลาดตัว อะไรฟะเนี่ย อันนี้ใช่โซนนี่ไม่ดิซานิไม่เซิงนั้น โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย มันเป็นเกม Troll อะไรฟะ งงให้ทำอะไร สร้างมันเถอะ จับนกตัวนี้ได้แล้วทำอะไรต่อ ตามบทจะต้องปาใส่มัน ปาใส่มัน อ๋อ มันจะกินนกเข้าไปแล้วก็จะอ้วน ตาย อ๋อ ประมาณนี้สินะ ส่วนคราวนี้เป็นเกมอะไรเนี่ย เปิดเพลงด้วย ปิดเพลงดีกว่าเผื่อจะติดลิขสิทธิ์มีแวมไพร์หน้าโง่นี่ ฆ่ามันได้ อะไรเนี่ย นี่ตกลงแกจะทำอะไรเนี่ย เฮ้ย แกจะทำอะไรเนี่ย เดินเข้าไปอย่าทำให้เสียเวลาสิ บะจิมมี่ คราวนี้อะไรเนี่ยที่ผมเรียกว่าบะจิมมี่เหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นคนอื่นเรียกเยอะดี อะไรเนี่ย เลื่อนไปมั่วๆ อะไรฟะ เลื่อนไปทำอะไรได้ไหมเนี่ย เลื่อนอีก เลื่อนอีก อ๋อ อะไรฟะเนี่ย ซึ่งเกมนี้เป็นเกม Troll อันหนึ่ง อะไรเนี่ย เก็บดาว ตัดเชือก แล้ว โอเคแพ้ ตรงนี้มีตัวอะไรเนี่ย โอเคกดไป ตัวนี้ด้วย ตัวห่านอะไรไม่รู้ กดตรงไหนได้ต่อ เก็บดาวได้ไหม กดสะโครกได้ไหม ไม่ หรือจะทำยังไงต่อ อ้าว ง่ายดีนะ กดที่ตูดมัน แล้วไงต่อ ไม่ก็เฟลอยู่ดี โอเค คราวนี้เป็นเกมอะไรเนี่ย ให้ทำอะไรเนี่ย ฟิลแฮะ เฮ้ย นี่จะต้องดูตัวช่วยใช่ไหมเนี่ย แล้วไงต่อ โอ้ โอเค ไปต่อได้ ก็มีบะหานี่ เออ มีตัวบะหานี่ด้วย เออ แล้วไงต่อ กินเค้ก อ้าว ถูปีศาจอะไรก็ไม่รู้ เปิดเพลงสักหน่อย ทำยังไงดีวะ กดตรงนี้บะหานี่ก็ไม่ได้ ทำยังไงดีฟะ ใช้ซ้อนได้ไหม เลื่อนได้ไหม ทำอะไรได้ไหมเนี่ย บะดีก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ มีแขนเป็นรูปปืนอะไรสักอย่างหนึ่ง บะหานี่ก็ทำหาอะไรอะ เดี๋ยว นี่จะต้องกดตรงพื้นเหรอเนี่ย แล้วไงต่อ เฮ้ย ไปต่อสิเฟ้ย แล้วไงต่อฟะ อ๋อ มันจะถูกดูดไปแล้วตกลงลาวา แล้วไงต่อ โอเค กินเค้ก กินเค้กให้เมาไปเลยเพื่อน มันคงน่าจะบอกว่าใครเป็นเพื่อนมึง เปิดเพลงสักหน่อย อะไรเนี่ย เด็กมันชี้นิ้วใส่ ชี้นิ้ว ชี้นิ้ว แล้วพี่พวกซอมบี้กับสเกเลตันมาโผล่มา เพราะว่ามันชี้นิ้วหาเรื่อง ก็คงน่าจะไม่แปลกหรอก ชี้นิ้วหาเรื่องขนาดนั้น เออ หาสิแตกเหรอ อือ ทำไม หรือจะต้องฆ่าซอมบี้ ไม่ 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 เป็นพ่อแม่ ไอ้ลูกเวรเอ้ย ทำไมแกถึงขี้เรี่ยราดขนาดนั้นเว้ย ไอ้ตีดเตด ที่แท้ก็เป็นแว่น VR เอาเนี่ย ในเกมรถถัง เฮ้ย เล่นมา 1 ชั่วโมงแล้วเนี่ย ยังไม่เจอศัตรูเลย ยิง โอ้ กดจริงด้วย จอฟ้าอะ นี่ให้ตู้ทำอะไรน่ะ อ่ะ มีอันนี้ด้วยเหรอ โอเคคนมันจะมีแบบปะลงปัดสุด กึ่งสุดดีไหม ไม่ได้มันไม่ให้ถ้างั้นก็สุด โอ้ ภาพกราฟิกทะลุจอมาเลย ท่าน โอ้ย ถ้างั้นก็ตาของปรับลดลงสุดว่าเป็นเกมแนว8 บิตด้วย สบายสบายเป็นเกมแนว8 บิต โอเคแค่นี้นะ กินด้วยด้วยแหละเล่นเกมแนว8 บิต ให้สนุกแหละ8 บิตหรือเปล่าวะหรือ2 บิตหรือ4 บิตช่างมันเถอะ โอเคก็จะมีไก่ตัวหนึ่ง ที่ขนของแล้วมีบะหานี่หัวเราะมีแมงมุมด้วย แมงมุมลายตัวนั้นไม่ติดต่อตั้งร้องเพลงมัมมี่ลองเละสิ I do กากินซอง R E O R E O R in the for the whole in mom the soda guy in that โอ้ยร้องเพลงหาอะไรกับกูเนี่ย มันหล่อแล้วต่อ มันก็ปล้น แพ้ หรือทำไงดีอัปเกรดไก่ได้ไหม ไม่ได้แฮะ แล้วทำยังไงฟะ เลือกอย่างอื่นได้ไหมไม่ได้แค่ขี้ ทำยังไงวะดูเฉลยสิ ฮะ ไก่เป็นตัวโคตรตีดโคตรตาใหญ่เลย แล้วพวกมันก็กลัว โอ้ง่ายๆอะไรนะ มีบะหานั่น เฮ้อัศวินชุด เฮ้ไอ อัศวินผอม แต่ข้าจะเรียกว่าไอ้ผอมแล้วกัน ไอ้อัศวินกล้ามโตและใจเกเรข้าจะเรียกว่าไอ้เกเรแล้วกัน เฮ้ไอ้ผอม แกคิดว่าไอ้พวก นักฆ่าที่จะมาลอบฆ่าพระราชาเขาจะมาฆ่ายังไง เอ๊ะตดหาชิแตะเหรอใช่ไอ้ใจเกเรลุมกระทืบมันดีไหมเอ๊ะตดหาชิแตะเหรอ เดี๋ยวแค่ปิดหรือแค่พรางศพก็ได้แล้วเนี่ย โอ้ยทำยังไงดีเนี่ยมีตูดอยู่ตรงนี้ ทำยังไงดี โอ้กระโดดขึ้นไปซ่อนในฟาง แล้วไงต่อ แม่มโง่อย่างกับควายเลยนี่ แม่มทำแค่นี้ไม่ได้อะไรเนี่ยมีบะหานี่มีโคะมากมาย แดะโคะ แดะเข้าไปอีกแดะเข้าไปอีก แดะให้เมาเลยโอ้ข้าจะทำลายแก ไอ้เรื่องฮ่าแกตายแล้ว การที่มีเต็ม ทำยังไงฟะ แล้วมันออกไปได้ กินโค้หนึ่งทีแล้วก็เติมโค้อีกใหม่ๆโอ้มีบาหานี่ด้วย โอเคกินเข้าไปกดที่ประตูได้ไหม กดได้ด้วย กลายเป็นบะหายะใจเกเรแล้วไอ้ต่อ มีบะหาโจรเข้ามา แล้วโดนบะหายะใจเกเรกระทืบ สะสมใจ มีอะไรนะ สตาร์ หั่นแตงโม หั่น มี ลูกหลานโอ้หั่น เอออย่าแย่งอ่ะไม่ชอบขี้ หั่นขี้มันเป็นเลยนะไงเนี่ย ข้ามแตงโมไป แล้วลองหั่นกล้วย แล้วหั่นขี้ อันนี้ก็ลองไม่หั่นอะไรเลยแล้วกัน ไม่หั่นกล้วย แล้วลองหั่นขี้ นี่ไอหมอนี่แม่งไม่ขี้เดียดขี้เลยเหรอเนี่ย แล้วทำไมตกลงมันขี้เดียดขี้หรือไม่ขี้เดียดขี้ไง ตกลงมันชอบขี้หรือไม่ชอบขี้เนี่ย เป็นไบโพล่าหรือไงเนี่ย เอ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เราเล่นเป็นอะไรเนี่ยมีปีศาจด้วย ทำยังไง ยิงใส่มันกด A D Q ไม่ได้แฮะ กดตรงนี้ไม่เปลี่ยน เมื่อกี้อะไรนะ ปืนไก่เยอะเหรอ น่าสนใจดีเปลี่ยนปืนกลับไปไม่ได้ด้วยเออยิงแบบนี้แหละดี หัวเราะหาตีดเหรอ โอเคกลับไปซะไอ้โง่ ชนะอย่างง่ายดาย อะไรเนี่ย มันคือเก็บเอมันคือเอเลี่ยนไปด้วยมันคือเอเลี่ยนมันคือเอเลี่ยน มีอาหารหมาตาซากุระ เปิดให้หมดไปเลยอ้าว แล้วทำยังไง อ่ะ ได้เลื่อนมั่วๆนั่นแหละ หัวเราะหาตีด เออ ช่างมันเถอะ เล่นด่านต่อไป สวัสดีค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะมาทำการแสดงปลาโลมาข้ามห่วงนะคะ โอ้ น้ำเน่าชิบหายเลยเนี่ย เออเพื่อน แต่เขาจ้างมาให้เรามาดูนะ โอเค มาดูกันเถอะ เอาไปปลาโลมากินเยอะๆ เฮ้ย ไอปลาโลมา นี่แกจะแดกปลาจะเป็นกิโลหรือไงน่ะ แดกเยอะเกินไปแล้วนะไอปลา แกอยากแดกจนเอื้อนเลยเหรอไอเวร โดน นี่แกจะแดกปลาเยอะเกินไปแล้วนะ ฉันรู้สึกว่าฉันปลาหมดแล้วแหละ แล้วเราควรจะทำยังไงดี เออ ควรจะทำยังไงดี ขยายปลาโลมาได้ไหม เลื่อนไม่ได้ ดูจะต้องดูเฉลย อาจจะต้องเลื่อนลงมา แล้วมีเศษขยะเอาปลาเน่าไป เรา มันสดสิเฟ้ย เออ โอ้ นี่กูมาดูปลาลอดห่วงยางนะเว้ย ไม่ใช่มาดูปลาโลมาตด ทุเรศชิบหายเลย อุจจาตาว่ะ มีขุดบ่อ ขุดไป ปลูกพืช ได้มา 2 บาท 2 ดอลลาร์ ก็ 60 บาทไทย ปลูกต้นไม้ได้อะไร คงไม่ผ่านหรอกเว้ย อย่างนั้นมันจะชื่อเกม Troll ได้ไง เป็นดอกทานตะวันจากเกม Plants vs Zombies แล้วทำยังไง ทำยังไงฟะ ยังไม่ได้อีก เอ้ย เร็วๆ อ่ะ ขุด อ่ะ หัวร้อนกดมั่วๆไป แล้วต่อ อ่ะ เมื่อกี้แค่เอาหัวร้อนแล้วก็กดรัวๆไป อ๋อ บ่อน้ำมัน ขุดบ่อน้ำมันมันรวยไง ขุดหลอดบ่อน้ำมัน โอ้ แกเป็นสุดหล่อแห่งบ่อน้ำมันเรียบร้อย ได้เงินมาตั้งเยอะเลย หลายดอลลาร์ โอเค ด่านต่อไปได้ ไอ้ดีแบบคน โอ้ นี่นะที่ฉันขุดเลอะๆ ฉันไม่ต้องแดกดามมาม่าไปทั้งวันแล้วเย่ ง่ายนะ โอ้ เก็บบะหารนั่นด้วย ทำไมโปเกบอลไม่ได้ มีบะหารขี่จักรยาน ลื่นล้ม แล้วไงต่อ กดกล่องได้ไหม หรือกดกล่องได้ไหม ขับถอยหลังไม่ได้ กระโดด ไม่ได้ ก็กลมกล่องให้ลมทับไม่ได้ขยายจักรยานไม่ได้ ขยายลุงปล่อยลุงให้ อัจฉริยะ ตบด้วยเรื่องความเร็วไปคงน่าจะไปแข่งอีสปอร์ตแข่งจักรยานนะเนี่ย มีพรมหมี โอเคแล้วไงฟะ มีแมงมุมให้เราเก็บ กดนาฬิกาไปเรื่อยๆ อะไรฟะ งั้นลองกดนาฬิกาไปเรื่อยๆแล้วกัน หรือขยายนาฬิกา หรือกดพรมหมี อะไรฟะงง เดี๋ยวผมจะกดแบบนี้ประมาณสักประมาณแบบ ช่างมันเถอะ ข้ามไปก่อน ผมคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับอันนั้นแล้วแหละ เอานาฬิกาไปไหนได้เนี่ย เกี่ยวกับอะไรฟะ ดูเฉลยมั่งอะไรเนี่ย เป็นบ้านข้างนอก มีไก่มีเป็ดด้วยบะเป็ดย่าง มีคนโผล่มา แล้วหัวเราะหาที่แตก โอเค โอ้มีไฟในแอดเฟดดี้โอ้กลัวใช่ไหม โอ้ม่อมหล่อ ขยายเด็กให้มีกลายเป็นคนใจเกเรได้ไหม อะไรอ่ะ โอเค เฟดดี้และบอนนี่กลัว โอเค เอาเป็นว่าด่านสุดท้ายแล้วละกัน ไม่มันไม่ใช่แน่นอน โอ้มีแมงมุมด้วย ขยาย ไม่ได้ กดรัวๆสิ คุณควรน่าจะหลอกเราแน่นอน กลับไปกดปั๊บครับไปแล้วยัง กดให้ถึงเท่าไหร่เนี่ย หลอกเรานี่หว่า หรือจะต้องปัดตัวเลขไป หรือจะต้องขยาย หรือจะต้องทำให้มันใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อ เราจะต้องขยายมัน เออ หรือจะต้องชูนิ้วกลางใส่มัน ตอนนี้ในชีวิตจริงผมกำลังชูใส่มันอยู่นะ โอเค ไม่ได้แฮะ อะไร อะไรฟ้าให้กูทำอะไร กดค้างเหรอ เออ ช่างมันเถอะ เดี๋ยว เดี๋ยว โอเค ให้กดค้างแล้วก็กดปิดหรือเปล่า ก็ยังแพ้อยู่ดี กดปิดค้าง ไม่ ยอมแพ้ก็ได้สิเว้ย เอาเป็นว่าขอกราบจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็ทำคลิปต่อไป ฉันไม่มีวัน